เสริมความสดใสของน้องมิรินตัวตึงแห่งภัทรฟาร์ม อากาศดีดีเด็กน้อยมิรินของเรายังไม่อยากเปียกน้ำเลยโชว์สกิลเดินไต่แนวกั้นน้ำแบบชิลๆเหมือนเดินแฟชั่นรันเวย์กลางบ่อถึงตัวจะหนักแต่เรื่องทรงตัวขอบอกว่าเบาเหมือนขนนกเลยค่ะแต่ผ่านไปไม่ถึง5นาทีจากเด็กกลัวเปียกก็โดดตุ้มลงน้ำสรุปเปียกคือเก่าเล่นคลุกดินมอมไปทั้งตัวพี่พลอยเห็นถึงกับอดแซวไม่ได้ว่ามิรินหนูดูเก่ามากแต่ถึงจะมอมแค่ไหนความน่ารักของหนูก็ยังสดใสทะลุโคลนเหมือนเดิมสำหรับใครที่อยากเยี่ยมชมพัฒนาการของช้างน้อยและสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้างสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
มิลินหยุด มิลินหยุด มิลิน เดี๋ยวอันเดียวโดนไม่แซ่ เอาแล้ว มานี่ เฮ้ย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  เออเขาฉลาดนะเขาไม่ยอมเปียก เอาจะไปพังทำไมมีลิออกมา หืม หนูพูดว่าอะไรนะลูก เอาจะข้ามมาทำไม ไปที่เดิมไป ไม่ต้องมาตรงนี้หรอก ไป นั่น มาพังอีกจะโดน <laughs> ช่วยด้วย รู้ว่าทำผิดหนีใหญ่เลย
โอเค โอเค โอเค